ใช่แล้วค่ะ ยังอยู่กันต่อนะคะกับ Shop Channel ค่ะ ช่วงนี้ก็อยู่กับแยมเช่นเดิม เมื่อสักครู่เราชม Accessory Treasure กันไป หวังว่าจะถูกใจสักหนึ่งใบ แต่ว่าอีกหลาย ๆ ใบในช่วงนี้ที่นำมาฝากเป็น A D.M.J นะคะ เป็นช่วงของ A D.M.J เลยแล้วกัน เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าในช่วงนี้มีแบบไหนกันบ้างจาก A D.M.J ค่ะ กระเป๋าสะพายหนังวัวฟอกสีรหัสสินค้า หนึ่งศูนย์หนึ่งสามเก้าแปด Shop Price นะคะ หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อย บาทค่ะ กระเป๋าสะพายหนังแพะขนาดเล็ก หนึ่งศูนย์หนึ่งสามแปดสี่ กับรหัสสินค้า Shop Price สองหมื่นหกพัน บาทค่ะ นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ A D.M.J ใบแรกในช่วงนี้นะคะ ใบใหญ่มากคุณผู้ชม อันนี้เป็นสีแดงนะคะ แล้วก็ยังมีสีฟ้าและสีดำด้วย แต่โชว์สีแดงให้ดูก่อน เป็นกระเป๋าสะพายหนังวัวฟอกสี หนึ่งศูนย์หนึ่งสามแปดเก้า Shop Price นะคะ ย้ำๆอีกครั้ง หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อย บาท แต่ว่าอย่างที่บอก A D.M.J เราเห็นไปแล้วว่าการตัดเย็บหนังของเขาในช่วงแรกหรือว่าในหลายๆช่วงที่เปิดมาชม Shop Channel A D.M.J อยู่กับเรามานานมากคุณผู้ชม ตั้งแต่ที่ Jupiter Shop Channel หรือว่า Shop Channel Japan ของเรานั่นแหละ ได้รับความนิยมมากนะคะ เพราะว่าหนัง A D.M.J นั้นเนี่ยทำจากอิตาลี เยอรมัน ตุรกี ซึ่งเป็นที่ที่เขาผลิตหนังนะคะ แล้วก็ใช้หนังวัวที่มีคุณภาพ เราจะเห็นได้เลยว่าสีแดงเนี่ยมันเป็นแดงที่ค่อนข้างสว่าง แต่ว่ามันไม่สด แล้วมันก็ไม่หมอง สีสวย สีคลาสสิกนั่นแหละแดงคลาสสิก เนื้อของหนังวัวสวยมากคุณผู้ชมลายหนังวัวสวยมากนะคะ โชว์ให้ดูเลย ใบนี้ใหญ่พอสมควรคุณใส่ระดับกระดาษ เอ สี่ หรือว่านิตยสารเล่มใหญ่ๆใส่ได้ แต่พอคล้องเข้าแขนของเราแล้วเห็นไหมคะ ไม่เทอะทะหรูหราสวยงาม บางท่านเนี่ยใช้โน้ตบุ๊กขนาดหน้าจอประมาณ สิบสี่ นิ้วยังว่าน่าจะใส่ได้อยู่นะคะ หรือว่า เก้า นิ้วที่เป็นแบบเน็ตบุ๊กพกพาไปอะไรเงี้ย AirBook ก็ได้นะพกได้ทุกที่ใส่ได้แท็บเล็ตต่างๆ ใส่ได้น่าจะพอได้อยู่นะคะคุณผู้ชม ใบกว้างสายเนี่ยก็สวยด้วยสายของ A D.M.J เนี่ยเขาทำมานิ่มนะ เพราะว่ามันเป็นหนังวัวแท้ๆ อันนี้ฟอกสีให้เป็นสีแดงนะคะคุณผู้ชมนี่นะคะ สวยมากโชว์ให้ดูเห็นไหมคะ ว่าสีมันสวยบอกแล้วว่ามันไม่สดจนเกินไป แล้วมันก็ไม่ได้แดงหมองเข้ม มันเป็นแดงแบบกลางๆอ่ะแดงคลาสสิกนะคะ ด้านหน้าเห็นตัวอักษรว่าเป็น A D.M.J นะคะ มองจากก้นกระเป๋าขึ้นมาถึงด้านบนรูปทรงสวยงาม ถูกออกแบบดีไซน์มาเป็นอย่างดีนะคะคุณผู้ชมหรูหรามีระดับหลายท่านถ้าชอบกระเป๋าหนังวัวแท้ๆ แนะนำแบรนด์ A.D.M.J เลยเพราะว่าถ้าเบื่อกับดีไซน์เดิมๆแบบเก่าๆลายเดิมๆหนังวัวแท้ๆยี่ห้อดีๆแบรนด์ดังๆหายากนะคะที่ดีไซน์สวยหนังดีแล้วก็มั่นใจคุณภาพได้กับ Shop Channel ของเราเนี่ยแหละ A.D.M.J นะคะคุณผู้ชม หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อย บาท มีอีกสองสีก็คือสีฟ้าแล้วก็สีดำนะคะรุ่นนี้มีทั้งหมดสามสีดำแดงฟ้า นะคะโชว์ให้ดูเลยนะคะขออภัยอ่ะเรียงใหม่ฟ้าแดงดำหรือว่าดำแดงฟ้าเรียงเลยให้ดูนะคุณผู้ชมรหัสสินค้าหนึ่งศูนย์หนึ่งสามแปดเก้านะคะ Shop Price นะคะ หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อย บาทนะคะกับกระเป๋าสะพายหนังวัวฟอกสีนะคุณผู้ชมสามสีฟ้าแดงดำดำแดงฟ้าเหมือนกันเรียงแล้วแต่เรียงให้ดูฟ้าแดงดำแล้วกันนี่นะคะขนาดเนี่ยใหญ่พอสมควรอย่างที่แยมบอกน้ำหนักยังไม่ถึงหนึ่งกิโลกรัมนะคะกับกระเป๋าเปล่าๆก็คือเจ็ดร้อยเก้าสิบกรัมทีนี้โชว์ให้ดูสีดำก่อนเมื่อสักครู่เห็นสีแดงไปแล้วแต่อยากให้เห็นด้านในด้วยก็เลยจะโชว์กับสีดำนะคะลักษณะเป็นแบบนี้ นี่นะคะคุณผู้ชมเป็นแบบนี้นะพลิกให้ดูด้านในนะคะอ๋อด้านในของสีดำเป็นสีฟ้าสดสวยเลยล่ะ อันนี้เนี่ยที่ทำมาเป็นลิ้นแบบนี้เพราะว่าอะไรเราจะได้ใส่ของแล้วมันก็จะได้แบบเพราะว่าตัวกระเป๋าเนี่ยเขาทำมาให้มันแบนแล้วก็บางอ่ะยังให้คุณผู้ชมดูถึงความบางของขอบปากกระเป๋าเห็นไหมคะ มันเป็นดีไซน์ที่เขาทำมา เนาะ นี่นะคะ เราจะได้ใส่ของได้เยอะขึ้นกว่าได้ใส่ของได้จุขึ้นที่ทำออกมาเป็นลิ้นแบบนี้จะได้ใส่ของได้จุขึ้นเพราะถ้าทำติดกับตัวกระเป๋าไปมันจะใส่ของได้น้อยกว่าเพราะว่าอันนี้เขาต้องการความจุเพราะใบนี้มันใหญ่ นะคะ ลักษณะทรงด้านในนี่โชว์ให้ดูนะตัวด้านในเป็นหนังวัวหมดเลยทั้งทั้งทรงนะเป็นหนังวัวหมดเลยนะคะคุณผู้ชม หนังวัวหมดเลยด้านในตรงนี้ก็เป็นหนังวัวเป็นหนังวัวหมดเลยทั้งทุกส่วนนะ นี่โชว์ให้ดูนะเป็นหนังวัวทุกส่วน นะคะนี่ดูดูมุมหนึ่งไปแล้วมองมุมหน้าไปแล้วเห็นซิปตรงนี้แล้วนะคะ นี่นะคะมีซิปอยู่บริเวณนี้ อ่ะ รูดซิปให้ดูนี่นะซิปเป็นแบบนี้ลึกประมาณนี้มีป้ายแคร์ด้านใน บอกชัดเจนนะคะเป็นแบรนด์ที่เชื่อถือได้ไว้ใจได้รูดซิปปิดอืม นี่นะคะ ซิปอยู่ด้านนี้นะรูดปิดอ่ะโชว์ให้ดู อันนี้เป็นสายที่เป็นตะขอก้ามปู A.D.M.J ดีอย่างหนึ่งที่ยำชอบนะเพราะว่ามีสายคล้องเหมือนแบบคล้องกุญแจคล้องอะไรที่เราต้องหยิบบ่อยๆได้ทีนี้โชว์ให้ดูว่ามันคล้องอะไรยังไง เอาเป็นกุญแจรถแดมแล้วกัน นะคะคล้องเข้าไป ตรงนี้ได้เลย หรือว่าจะใช้กุญแจบ้านหรือว่าอะไรก็ได้นะ อันนี้กุญแจรถไม่ค่อยให้ความร่วมมือ คล้องได้พอดีเป๊ะ เราจะได้หยิบง่ายๆ หาง่ายๆ ไม่ต้องควานเยอะยุ่งยากวุ่นวาย นะคะ ใส่เข้าไปให้เห็น เนี่ยเข้าไปอยู่ในกระเป๋าแล้วละ แต่เราก็หยิบใช้ง่ายนะคุณผู้ชม อีกด้านหนึ่งนะ อีกด้านหนึ่งจะได้เห็นกันชัดๆ ด้านนี้เนี่ยก็มีช่องอีกหนึ่งช่อง เป็นช่องซิปนะคะ อีกหนึ่งช่องนะ นี่เป็นสีดำนะคะ ยังมีอีกสีหนึ่งก็คือสีฟ้าด้วย อยากให้เห็นกัน เมื่อตอนแรกแบบสะพายเป็นสีแดงมาแล้ว ที่มือแยมเป็นสีดำแล้วนะคะ ทีนี้จะโชว์ให้ดูสีฟ้า สีฟ้ากระเป๋าสีฟ้าหายากนะ ที่สวยๆ อันนี้เป็นสีดำ จับให้ดูถือให้ดู คล้องให้ดูแบบนี้นะ นี่สีดำนะคะ กว้างใหญ่พอสมควร โอ้จริงๆจะใส่นิตยสารให้ดูทันไหม เอาทันทันทัน ใส่ดูก่อนเนาะ เดี๋ยวค่อยดูสีฟ้ากันนะคะ อ่า ใส่ให้ดูนี่นะคะ นี่นะ ใส่นิตยสารได้ แบบนี้นะคะ กว้างพอสมควรเลยคุณผู้ชม ทีนี้อ่ะมาดูสีฟ้ากันอย่างที่บอกไว้เผื่อจะถูกใจนะคะ ใครที่ชอบสีสันสดใส ใบนี้ก็สวย สีฟ้าเนี่ย ออกเป็นฟ้าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ฟ้าน้ำทะเลปะนะ สีแบบนี้นะคะ สวยมากคุณผู้ชม ใบใหญ่แต่ว่าก็ดูหรูหรา ไม่เทอะทะนะคะ ด้านข้างมีโลโก้ของ A D M J A D M J อยู่แล้วก็ปั๊มประทับตา A D M J เป็นตัวอักษรสีทองนะคะ ใบนี้เป็นสีฟ้าสดใสสวยงามนะคะ ใช้ใส่กับชุดที่เป็นชุดเดรสลาติแอกต่างๆ หรือว่าชุดที่แบบแต่งตัวค่อนข้างจะทางการหรูหรา casual หน่อยก็ได้อะไม่เป็นไร แล้วแต่สไตล์เราแต่ว่ากระเป๋าเนี่ยมันน่ารัก นอกจากน่ารักแล้วมันดูหรูหราสีสันด้วยนะคะ อันนี้เป็นหนังวัวแท้ๆ หนังวัวเนี่ยเขาทำมาให้ดูดีแหละเนาะด้วยดีไซน์ที่เลือกมา ไม่ว่าจะเป็นฟ้าแดงดำนะคะ สามสีนี้ชอบสีไหน ลองดูแล้วกันลองเลือกดูว่าชอบสีไหนนะคะ ทุกสีเนี่ยรหัสเดียวกันแค่บอก call center ของเรา ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ เก้า เก้า บอกเขาว่ารหัสสินค้าอะไร A D M J หนึ่งศูนย์หนึ่งสามแปดเก้า หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อย บาทเท่านั้นนะคะ กับใบนี้นะคะ กับกระเป๋าสะพายหนังวัวฟอกสี ย้ำว่ามีสามสีนะ รุ่นนี้มีสามสี มีสีฟ้าสดๆสวยๆนี้นะคะ แล้วก็สีแดง และก็สีดำเป็นหนังวัวแท้ๆนะคะ ทั้งใบ หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อย บาท ถือว่าคุ้มค่ามากจาก A D M J นะคะ ขนาดขึ้นให้ทางด้านซ้ายของจอแล้วให้เห็นชัดๆ A D M J สวยมากเห็นไหม ประทับลงไป ลายหนังวัวก็สวยหนังก็นิ่มมากด้วย ดูลายหนังนะคะ สวยมากหนังนิ่ม หนึ่งศูนย์หนึ่งสามแปดเก้า นี้เป็นรุ่นแรกใบแรกใน A D M J ช่วงนี้นะคุณผู้ชม เดี๋ยวมีอีกรุ่นหนึ่งแต่ว่าอีกรุ่นหนึ่งเนี่ยอันนี้เป็นหนังวัว นะอีกรุ่นหนึ่งเป็นหนังแพะโอ้หนังแพะนำมาทำกระเป๋าเดี๋ยวนี้เขาก็นิยมเหมือนกันหนังแพะหนังแกะหนังจระเข้แต่ว่าราคาจะสูงหนังแพะนี่ก็ถือว่าสวยเลยล่ะแล้วก็สีสวยนะคะคุณผู้ชมกับกระเป๋าสะพายหนังแพะขนาดเล็กขนาดขออภัยกระเป๋าสะพายหนังแพะขนาดเล็กนะคะรหัสสินค้า หนึ่งศูนย์หนึ่งสามแปดสี่ นะคะ shop price ของกระเป๋าใบนี้เท่าไหร่เอ่ย สองหมื่นหกพัน บาท แต่ว่า สองหมื่นหกพัน บาทเนี่ยถึงจะใบเล็กแต่เป็นหนังแพะนะคุณผู้ชมหนังแพะดีอย่างหนึ่งคือนิ่มนิ่มแล้วเนี่ยมันไม่เสียทรงนะคะนิ่มแล้วไม่เสียทรงด้วยนะคะคุณผู้ชม นะคะแล้วก็ สองหมื่นหกพัน บาทจริงๆแล้วเนี่ยช็อปกับ SHOP Channel ของเราไม่ว่าจะออเดอร์ไหนนะคุณชำระเป็นเงินสดก็ได้หรือว่าถ้าออเดอร์นั้นหรือว่ารวมยอดมาแล้วเนี่ยมันถึง ห้าพัน บาทคุณสามารถผ่อนชำระผ่านธนาคารกสิกรไทยได้ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ยาวนานหกเดือนนี่เป็นเงื่อนไขง่ายๆสั้นๆ สองหมื่นหกพัน ช็อปผ่านกสิกรไทยผ่อนเอาก็ได้สบายจะตาย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ยาวนานหกเดือนสีมาพูดถึงสีก่อนอันนี้เป็นเขียวมะนาวนะคะคุณผู้ชมให้เห็นกันสีสดมากสีสวยมากหนังแพะนิ่มแล้วก็นุ่มแต่ทีนี้พอขึ้นโครงมาพอใส่ของเข้าไปเยอะๆหลายท่านกังวลแต่ว่างานเย็บของ A D.M.J เย็บมาขึ้นโครงมาดีนะคะไม่ต้องกลัวว่ามันจะเสียทรงเสียรูปจะบิดจะเบี้ยวจะหย่อนจะแบบไม่สวยเลยจริงๆแล้วเนี่ยไม่ต้องกังวลเลยว่าไม่มีปัญหานั้นนะคะคุณผู้ชมนี่โชว์ให้ดูอันนี้เป็น ย้ำเลยนะว่าเป็นสี เขียวมะนาวนะคะเขียวสดใสเขียวมะนาวนะคะคุณผู้ชมสวยมากสีสดมากให้เห็นการคล้องแขนถือเข้ามือแบบเมื่อสักครู่ได้เลยอีกหนึ่งสีก็คือสีส้มอยู่ข้างกันนะคะแล้วก็ยังมีเทาดำแล้วก็น้ำตาลเทาด้วยนะคะนะสีส้มเดี๋ยวโชว์ให้ดูเลยแล้วกันนะคะคุณผู้ชมทุกใบเนี่ยฟังก์ชันการใช้งานเหมือนกันช่องทุกอย่างเหมือนกันนะแค่สีต่างกันเฉยๆนะคะ ด้านหน้าฟึบตรงนี้นะคะเป็นที่คล้องกุญแจอ๋อไม่มีใครรู้สิว่าเป็นที่คล้องกุญแจเพราะว่าซ่อนอยู่นี่นะคะ นี่นะคะโชว์ให้ดูนี่ ตรงนี้นะคล้องกุญแจตรงบริเวณนี้นะคะคุณผู้ชม ดึงปิดเข้าจริงๆที่ละเอียดเนี่ยเพราะว่าอยากให้นำไปใช้และได้ประโยชน์ได้ประสิทธิภาพกันเต็มที่ ทีนี้ตัวล็อกเป็นแบบนี้นะคะตัวล็อกเป็นแบบนี้ จะได้ปลอดภัยเก็บของได้ นี่นะคะเปิดให้ดูฟึบด้านในมีเอฟเฟกต์เองด้วยนี่โชว์ให้ดูด้านในใส่ของมา ตกใจว่าอุ้ยทำไมมีอะไรอยู่อ๋อใส่ของมาใส่ของมาพี่เขาใส่ของมานะคะนี่นะคะอันนี้เนี่ยมีช่องซิปบริเวณนี้นะช่องซิป นี่นะคะช่องซิปบริเวณนี้อ่ะดึงให้ดูนะ อันนี้ใส่ของมา อ๋อพอบอกว่าใส่ของมางั้นใส่ของมาแล้วโชว์ให้ดูก้นกระเป๋าก่อน ว่าก้นกระเป๋ามันไม่หย่อนคุณผู้ชมดูสิคะ เห็นไหมก้นกระเป๋า หลายท่านบอกอุ๊ยเป็นหนังแพะนิ่มนิ่มแล้วหย่อนไม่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 นี่นะคะแล้วก็ก้นของกระเป๋ามีกระดุมอยู่นะคะมีหมุดอยู่จะได้พื้นของกระเป๋าของเราเนี่ยมันจะได้ไม่โดนกับพื้นโต๊ะ นะคะคุณผู้ชมคือมันไม่เสียทรงนั่นเองนะคะ ทีนี้หยิบของออกก่อน พี่เขาใส่มาเป็นกระเป๋าเครื่องสำอางใส่กระเป๋าแว่นตากันแดดมาอืมโอเคอะนะ อ่ะช่วยดูข้างในสีสดมากสวยมากมีตะขอก้ามปูที่เอาไว้คล้องกุญแจอีกเช่นกัน นะคะเอาไว้คล้องกุญแจอีกเช่นกันตรงนี้นะคะตะขอก้ามปูนะ อ่าใช้งานยังไงละเอียดอีกแล้วโชว์ให้ดูว่าเปิดอย่างนี้นะคะมีปุ่ม มีปุ่มกดอยู่ตรงนี้นะคุณผู้ชม นี่นะคะตะขอก้ามปูที่เราคุ้นเคยกันเป็นอย่างดี นะคะนี่นะคะนี่เป็นสีส้มนะ มีซิปมีช่องซิปแล้วเรามีช่องเล็กๆด้วยด้านนี้ฝั่งนี้นี่นะคะช่องเล็กๆฝั่งนี้นะคะ กว้างพอสมควรนะคะ นี่นะคะด้านในจะเป็นสีเหลืองกับสีส้มทีนี้เราเห็นสีอะไรไปบ้างแล้วเขียวมะกอกสีส้มแล้วก็อ๋อโชว์ช่องข้างหลังนี้ด้วยอีกหนึ่งช่องเนาะคุณผู้ชมนะสีเขียวมะกอกสีส้มแล้วยังมีนี่เลยเทาดำนะคะเทาดำก็คลาสสิกนะสองสีแรกจะเป็นแบบอุ้ยสดใสชีวิตนี้สดใสจังเลยสีเทาดำกับน้ำตาลเทาไม่ใช่ว่ามืดมนนะแต่เขาเรียกว่าสุขุมมีระดับนั่น <laughs> นะคะนี่โชว์ให้ดูสีเทาดำนะคะคุณผู้ชมตัวนี้เนี่ยเป็นหนังแพะนะคะคุณผู้ชมเป็นหนังแพะหนังวัวจะอยู่ที่บริเวณสายกระเป๋าด้านในนะคะแล้วก็ปากกระเป๋าด้านในจะเป็นหนังวัวฟอกสี นะคะ อันนี้เนี่ยมีสีสีนะย้ำนะมีเขียวมะนาวสีส้มที่เราเห็นกันนะคะแล้วก็มีสีน้ำตาลเทานะคะแล้วก็ยังมีเอ่อสีอะไรเอ่ยเทาดำที่อยู่ตรงนี้เนี่ยของหน้าของคุณผู้ชมนะคะน่ารักเป็นไงคะขนาดเล็กแต่ว่าบอกแล้วว่าเขาเล็กแต่เขาจุของเยอะเยอะมากใส่ของได้เยอะมากคุณผู้ชมย้ำเลยนะคะว่าจุได้เยอะ Shop Price เนี่ยกระเป๋าหนังแพะยังว่า Shop Price ระดับนี้เนี่ยถือว่าคุ้มๆนะคุ้มๆ win-win ทั้งคู่นะ สองหมื่นหกพัน บาทไหนจะตัวแบรนด์อีกที่เป็น A D.M.J ด้วยนะคะแล้วก็ไหนจะดีไซน์อีกนะคะแล้วก็ไหนจะวัสดุอีกนะคุณผู้ชม สองหมื่นหกพัน เนี่ยใช้กันยาวๆสบายๆลงทุนครั้งเดียวคุ้มค่านะคะหนึ่งศูนย์หนึ่งสามแปดสี่นี้เป็นรหัสสินค้านะทุกสีทุกใบรหัสเดียวกันนะคะกับรุ่นนี้นะคะรหัสสินค้าจริงๆขึ้นให้ด้านซ้ายของจอแต่เดี๋ยวย้ำๆอีกครั้งหนึ่ง ศูนย์หนึ่งสามแปดสี่ นะคะนี้ให้ดูว่าถือแบบนี้ก็ได้คล้องเข้าแขนก็ได้ นะคะ shop price สองหมื่นหกพัน บาท จะชำระเป็นเงินสดก็ได้หรือว่าจะผ่อนผ่านธนาคารกสิกรไทยได้เลย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ยาวนาน หก เดือนไปเลยยาวๆนะคะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นี้นะคะ ต่อไปมีสีอะไรบ้าง เขียวมะนาวไปแล้ว สีส้มไปแล้ว อีกหนึ่งสีคือน้ำตาลเทา ทีนี้มาโชว์เลยแล้วกัน น้ำตาลเทาอยู่ตรงหน้ายำเราด้วยให้คุณผู้ชมมองด้านนอกก่อน ให้แบบว่าอยากได้อยากสนสนใจอยากได้กันนะคะ จริงๆแล้วสีนี้มันออกน้ำตาลนะคะ แต่ว่าเป็นน้ำตาลโทนเทาๆหน่อยปนกัน แล้วก็ไอ้ที่มันเป็นตัวตกแต่งตัวล็อกต่างๆ แตกต่างกันนะ แต่ละสีที่ทำมาให้เข้ากัน เราจะเห็นว่ารุ่นอื่นจะเป็นสีทอง แต่รุ่นนี้ตัวนี้สีนี้จะเป็นสีเงิน นี่นะคะ เป็นสีเงินนะ แล้วก็อย่างที่บอกข้างนอกเป็นหนังแพะ ข้างในเป็นหนังวัว หนังวัวคือสีชมพูนี้นะ หนังแพะคือบริเวณสีน้ำตาลนะ สีน้ำตาลเทานี้นะคะ ทุกใบข้างนอกเป็นหนังแพะหมด ข้างในที่เป็นสีอื่นๆเนี่ยคือหนังวัวนะคะ สายเนี่ยไม่แข็ง สายนุ่ม ถึงสายจะขึ้นเป็นโครงขึ้นมาแบบนี้ แต่สายนุ่มนะ นี่จับให้ดูว่าสายนุ่ม นุ่มจริงๆ ตัวกระเป๋าก็นุ่ม นุ่มแล้วก็ไม่เสียทรงดูยำขยำ ขยำขยี้อ๋อเนี่ยเห็นไหมคะ นุ่มมากคุณผู้ชม อ่ะให้ดูด้านข้าง ด้านข้างสวยด้วย นี่ แล้วก็ด้วยลายของกระเป๋านะคุณผู้ชม ถึงแม้ว่าบางทีเนี่ยแหวนใส่แล้วไปขีดไปข่วนไปโดน ก็ยังดูสวยงามอยู่ด้วยลายที่เป็นลายของกระเป๋าที่เขาดีไซน์มานะคะ นี่นะคะ งานตัดเย็บต่างๆ คุณจะไม่เห็นได้ที่มันโผล่ได้ที่มันลุ่ยออกมาเลยจาก A D M J ท้าพิสูจน์ดูได้เลย นี่นะคะว่าเราจะไม่เห็นได้ที่มันโผล่มันลุ่ยคือแบบเขาตรวจมาตรฐานมาอย่างเรียบร้อย คิว ซี ผ่านมาตรฐานมาเรียบร้อยแล้วเห็นไหมคะ นี่ท้าพิสูจน์เลยนะว่าได้เนี่ยไม่ลุ่ยออกมาเลยคุณผู้ชมนะคะนี่โชว์ให้ดูนี่ด้านนอก อันนี้น้ำตาลเทาหมุนให้ดูนะคะ ด้านหลังนี่นะคะ ด้านหลังจะมีช่องอยู่หนึ่งช่อง ช่องนี้ใส่ iPad ได้ไหม ได้นะยังว่าน่าจะได้อยู่นะคะ ใส่ iPad เข้าไปน่าจะพอแต่ใส่ข้างในน่าจะดีกว่า อ๋อไม่ได้ ใส่ข้างในดีกว่า โอเค โอเค ไม่ดื้อ ไม่ดื้อ ใส่ข้างในนะคะ ใส่ข้างในพอ โอ้ ใส่ข้างในพอ เพราะว่าด้านนี้เนี่ย อ๋อ เข้าใจละ เขาจะติดบริเวณนี้ แต่อย่าใส่ข้างในเลยเพื่อความปลอดภัย iPad นี้ราคาสูงเหมือนกัน ใส่ข้างในดีกว่า นี่นะคะ แบบนี้นะ ใส่ข้างใน นี่พลิกให้ดู นี่จำใส่ iPad ไปแล้วนะคุณผู้ชม อืม iPad อยู่ตรงนี้นะ เอาออกก่อนจะให้ดูซิปดูอะไรต่างๆ สีสวยด้วยนะคะ อันนี้เป็นน้ำตาลเทานะ ข้างในเป็นตัดสีชมพูนะ รุ่นนี้เนี่ยมีให้เลือกทั้งหมดสี่สีที่อยู่ในมือแยมน้ำตาลเทา แล้วก็มีสีเทาดำ แล้วก็มีเขียวมะนาวนะคะ แล้วก็ยังมีสีส้มสดเลยล่ะ รหัสสินค้าเดียวกัน หนึ่งศูนย์ หนึ่งสามแปดสี่ กับกระเป๋าสะพายหนังแพะขนาดเล็ก Shop Price เท่ากันค่ะ สองหมื่นหกพัน บาท จาก A D.M.J ในช่วงนี้ที่นำมาฝากกันมี สอง แบบนะคะ ชอบแบบไหนสั่งซื้อได้เลย ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ เก้า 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 ช่วงหน้า อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องหนีกันนะ Shop Channel ยังมีสินค้าดีๆ รอคุณอยู่ช่วงนี้แยมแล้วก็ A D.M.J หมดเวลาลงแล้วขอบคุณมากค่ะที่ติดตามมาตลอดทั้งช่วงนะคะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ เก้า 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 กับ Shop Channel สวัสดีค่ะ กระเป๋าสะพายหนังวัวฟอกสีนะคะ รหัสสินค้า หนึ่งศูนย์หนึ่งสามแปดเก้า Shop Price ค่ะ หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อย บาท มีสีฟ้า สีแดง และก็สีดำค่ะ กระเป๋าสะพายหนังแพะขนาดเล็กนะคะ รหัสสินค้า หนึ่งศูนย์หนึ่งสามแปดสี่ Shop Price ของกระเป๋าใบนี้คือ สองหมื่นหกพัน บาท มีส้ม เขียวมะนาว น้ำตาลเทา และเทาดำ